สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าต้องมากฐิน มาเก็บมากฐินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง พุ่นนะ มากฐิน กินกับตำบักหุ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะหลายคัก เก็บมากฐินพ่อแม่พี่น้องไปกินกับส้มตำ โอ้ มากฐินหลายคัก นะ ป้าต้องพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะ มากฐิน ตำบักหุ่งเนาะปอกปอกใส่ตำบักหุ่ง อืม ถิ่นหลายคักพุ่นนะเต็มต้นอยู่พ่อแม่พี่น้องพุ่น เดี๋ยวบ่สอนให้เบิ่ง พุ่นนะ ป้าต้องสูงคัก งาจนสิหัก ดกคักดกแน่มากฐิน ตำเมี่ยงหัวจิงไข่เนาะพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะ เออต้อง ฮะ มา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  ละ หลายคักเลยเนี่ยนะ พุ่นนะ หลายเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่นะ บ่สอนหักมาเนี่ยไอ้นะ ยอดมันก็นี่ยอดอ่อนๆนี่พ่อแม่พี่น้อง ยอดอ่อนนี่ก็กินกับอันอันนั้นไหม ยำอันยังก็ยำหอยนางรมนะไหมนี่ ยอดมีแต่ยอดงามๆ โอ้ ปลากระถินโดยเฉพาะเลย พุ่นนะ หลายคักหลายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผม ตำบักหุ่งเนาะแล้วก็ปอกใส่ในมะกะถิน ต้นก็สูงเติบอยู่ มาเก็บมากระถินนำกันเด้อกับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยอดอ่อนๆนะกินกับอันนี้ไหมมีแต่ยอดหงมก มาเก็บยอดมัน ป๊อตกฝนตกหำมันเนี่ยแห่งอันนั้น พี่น้อง ยุบตำบักหุ่งเนาะ แซ่บๆอ่อนๆ นี่ยอดนี่ก็ บางคนเพิ่นเก็บไปขายนะขายก็ขายได้ เนาะ แต่ว่ามากก็อยู่สูง เต็มต้นพ่อแม่พี่น้องป้อยตำบักหุ่งแซ่บๆขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อก็ขอขอมกขอบใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะก็ เข้ามาติดตามรับชมครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะขอบ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนเนาะบ๊ายบายทุกท่านทุกคน